สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่บ้านเช่านะคะ ก็วันนี้ตั้งใจไว้แล้วนะคะ ว่าจะรื้อสวนเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้มันดูดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มาดูซิว่าตำแหน่งที่เราจะรื้อเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรทำที่นั่งเล่นเพิ่มได้ไหมนะคะ วันนี้มีพ่อบ้านแม่บ้านมาช่วยกันด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปค่อยๆทำกันดีกว่าค่ะ มุมนี้ มันดูรกไปนิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมา เปลี่ยนแปลง มันจะเป็นที่นั่งให้เราได้ไหม เพราะมันพอจะมองเห็นพื้นที่อยู่นิดหนึ่ง เดี๋ยวตามไปดูนะคะ แล้วก็จะมีมุมนี้นะคะ มุมนี้ นะคะว่าเราจะเคลียร์ยังไง ตอนนี้เราเอาเตียงไม้มาวางไว้นั่งนะคะ แต่เดี๋ยวจะ หาวิธีจัดใหม่ เอาไงดี มี <laughs> ไอ้เนี่ยน่ะพี่เอ๊ไม่งั้นต้องต้องลองดึงเนี่ยเนี่ยมันซิมีกระถาง
อืม
ระวังนะ ระวังมันแตกเด้อ นี่ไงมันมีตอไม้ข้างล่างด้วยนะเนี่ย นี่แหละเราจะรื้อตรงนี้ออก พี่เอ๊ระวังกิ่งมันนะมันกำลังสวยๆ ตัดแต่งาที่มันอันนี้เด้อเอาเอาแต่งาที่มันนั่นแห้งๆน่ะ
ไม่มันขึ้นเลยนะเดี๋ยวมันก็ตายละ โอ้ตรงด้วยมันก็ล่างลงแล้ว
ดีเด้ งามเนาะที่มันขึ้นใหม่ไหม
อืม
น่าจะเก็บกินได้ไหม เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง สู้ๆเสียสู้ ยกไปวางตรงระหว่างไอ้นี่ก็ได้นี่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  เออวางนี่ก่อนก็ได้ ใช้ได้นะนี่ นี่พี่เอต้นนี้สวย ต้องเอาออกมานะพี่ เอาออกไปเลย นี่ไหมมันบำรุงดีๆอ่ะมันสวยด้วยนี่
ก่อนเนาะ
ระวังแต่มันหักคันแหละ เอ้ยได้อยู่ <laughs> มันก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นเด้ล่ะ
ต้นอันนี้ใส่ ต้นหนึ่ง
หนาม โอ้มีดคมปะครับ
โอ้ยนั่น
โอ้ยพี่เอ๊ะ อี คือหัวกัน
แล้วหมุนเอา เออ
มันเป็นแค่นี้มันก็แบบ เอียงมานี่พี่เอ๊ <laughs> เมื่อย นางเศร้าเมื่อยจ้า สีตายแดด <laughs> หอนคัก มีอีกวิธีหนึ่งเด้อถ้าสิเฮ็ดให้ตรงนี้แบบแปลนขึ้นกว่านี้อีกอะ พวกกระถางนี่เห็นบ่ กระถางนี่แล้วก็กระถางเอ้ยไม่ใช่ตอมตออันเนี้ย เราเอาออกมาก่อน ให้มันออกจากหม่องเก่ามันก่อนเราจังสิเห็นว่ามันกว้างส่ำใด ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฟังลงดีแล้วนะ
จริงๆนะ มุมเนี้ยเนี่ยเราเอาเก้าอี้แบบพนักพิงสักตัวหนึ่งอะตัวเท่าที่อยู่ที่บ้านเห็นบ่ ขยับบ้างเสีย เอาไว้มองกลางซอกกันแหละ
ก็ได้ใบ
ได้แล้วได้แล้ว
ใบทั้งหนึ่งมันเสียทันเนาะ
เออเออเอออุ้ยดูโล่งขึ้นเว้ย มันมันไม่มีใครรดน้ำมันอ่ะพี่เอมันก็ตายไหม ถ้ารดน้ำมันขึ้นไหมพี่เอมันเป็นต้นอะไรอ่ะ เอาบ่
โอ้ยมันเป็นโพรงแล้ว
ลงแล้ว เออดีมากดีมาก
เอาตัวกันตัวนี่
เออไม่ได้เช็คลงเหรอ
โอ้ยพี่เอโอ้ขี้ดินไงโอ้โอ้โอ้
หักโมกหรือเปล่าวะ โอ้หักหัก
คือไหมพี่เอ
บอกคือบอก
คือ
ได้อยู่นะแต่ว่าพี่เอต้องขุดหลุมลงไปให้มันอีกอ่ะ
เอานั้นออกนี่
เออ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 คือคือคือจากหน่อย
ออกไปไม่ได้ให้กันแต่
โอ้ยโอ้ย อืมเอาเอาต้นเก่าออกเนาะนี่นะเราก็เหลือแต่แบบ หน่อสวยๆไว้นี่มันจะได้แบบ ขึ้น วะ โอ้ย เอาวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวหากระถางให้ พักเบรกก่อนนะคะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนพอดี รถก๋วยเตี๋ยวปอกๆมาในหมู่บ้านค่ะ ตาแดดเขาโลกมากเลยเรา นี่ได้แล้ว พี่เอ๊กินเส้นอะไร
เป็นน้อยครับ
เอ้าตอนแรกก็ว่าสิกินวุ้นเส้น
มันบ่มีครับ
ใส่แค่
โอ้ย
พริกเผาก็พอแล้ว นิดเดียวก็เป็นนั่นอยู่
ส่วนพลาสติก
ใส่บนนั้น
ใช่อยู่
เธอจะซ่อน
สอง
ใส่ดีกว่า
อ้าวเข้มๆไป
เอาคือไปนั่งอยู่ไกลไทเสีย
มันห่อนครับอยู่
แคบหมูจนเศร้ากรอบ
อหย่างกว่านั้น
แคบหมูเศร้ากรอบ
เป็นได ต้มยำ
แซ่บ มาเด้อ กินไปแต่แซ่บเนาะก้มหน้าก้มตากินนั่งอยู่ แซ่บปะคะ
ใช้ได้อยู่ ลืมใส่น้ำตาล อืมจบนะ เฮ้ เขียวใหญ่เหรอ กรอบป่ะนี่
ส้มมันมันหวาน
หืม แอบเปรี้ยวอยู่เนาะ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราหยุดกินก๋วยเตี๋ยวกันไปนิดนึงนะคะ เพิ่มพลัง เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นไม้ลงกระถางกันต่อนะคะ พอดีให้พี่แอ้นะคะ แวะไปเอา ต้นดอกแก้วที่บ้านนะคะ มี มีหลายต้นมากนะคะ ให้แบ่งมาที่นี่สักสองต้นนะคะ เดี๋ยวก็เอามาเพิ่มกับ ที่มีอยู่ในในในบ้านเช่านะคะ ว่า ต้นไม้เก่าๆเนี่ย เราจะ บำรุงมันขึ้นมาให้มันสวยเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราบำรุงต้นที่มันยังดีๆอยู่ นะคะ เอาเท่าที่มีในบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดดูว่าตอนที่แบบว่า after เสร็จแล้วจะสวยไหมค่ะ คือว่างแห้งแท้ <laughs> ตายเพราะต้นดอกแก้วหนู <laughs> ฮาร์ด อันนี้คืออีหยังเนี่ย
หมากบัว ฝักบัว
แนวเติมกำลังติ <laughs>
ก่อนจะอาบน้ำต้องดื่มฝักบัวก่อน
จ้า
หันหน้ามา ชอบดอกชอบหมาก
ที่คุณเอาปุ๋ยไปใส่มัน ต้นไม้อะ
อืม <laughs> ไม่เอาออกตัวเองจะเตะนะนี่ เฮ้ย ออกแล้วเว้ย แทนแทนแทน after โอ้ยคนละเรื่องกันเลย นี่ มันน่านั่งมากเลยนะ อันนี้เราก็ เคลียร์ใหม่ค่ะ สำเร็จ เนาะมัน ตอนแรกตรงนี้แบบ รกมากเลยนะคะแล้วก็ต้นไม้แบบเก่าๆอันนี้เราก็ ก็ยังคงต้นเดิมไว้นะคะแต่มีบางต้นที่มันแบบมันแห้งมันจะตายมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดึงออกแต่ว่าบางต้นเราก็ยังเก็บไว้ใส่กระถางแล้วก็ไปจัดไว้มุมอื่น เนี่ยค่ะ เหมือนอันเนี้ย ต้นนี้เนี่ยนะคะมันชื่อต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันมันอยู่มันอยู่ตรงนู้นนะคะอันนี้เราเอาออกมาแล้วก็ใส่ ไว้แล้วก็จัดมุมนี้อืมแล้วก็เฟิร์นพวกนี้นะคะเฟิร์นพวกนี้มัน มันเราเห็นเป็นต้นเล็กต้นน้อยแต่ก็เลยดึงออกมาแล้วก็มันมีกระถางเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยใส่ดินใส่ปุ๋ยใส่กากมะพร้าวให้ใหม่ นี่ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน มันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้มันน่าอยู่มากเลย มันต้องมีโต๊ะหรือเก้าอี้อะไรสักอย่างอยู่มุมเนี้ยนั่งตอนเช้าๆก็ได้ ตอนเย็นๆก็ได้อะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อย มาว่ากันมันมีน้ำตกเล็กๆของเจ้าของบ้านของคุณแทนอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเราค่อยหาวิธี มุมนี้ มุมนี้ตั้งใจว่า มุมนี้นะคะ เราจะไปซื้อเปลมาผูกไว้นั่งเล่นเนี่ยตอนเย็นๆเขาจะร่มมากแล้วก็แบบ สามารถนั่งพักผ่อนตรงนี้ได้ด้วย พอเราเอาเตียงจากบ้านหลังนู้นมาใช่ไหมคะ มันก็บังหมดเลยเพราะว่ากระถางมันแบบมันกินพื้นที่ออกมาเราก็เลยแบบ เอากระถางเอาต้นไม้บางส่วนตรงนี้ออกนะคะย้ายมันก็โล่งตรงนี้โล่งเลยเห็นไหมคะแล้วทีนี้เราก็ขยับเตียงนิดนึง มาตรงเนี้ยเพื่อที่ตรงนี้ไม่ต้องเดินเข้าเราเดิน เราเดินเข้าแบบจากหน้าบ้านมานี่เข้าเนี่ย ก็ไม่ผิดหลักฮวงจุ้ยก็ดูโล่งๆโปร่งๆแบบน่าอยู่มากขึ้นเลย อ่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะผู้ช่วยของเรา
เหนื่อยนิดหน่อย
เมื่อยเมื่อย
อุ้ยเหนื่อยแต่เรา ภูมิใจนะเราแบบสามารถแบบ before and after ได้อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะไปช็อป ต้องออกออกไปตลาดต้นไม้สักนิดนึงจะไปได้ไหม ไปเท่าที่ไปได้แล้วกันค่ะมันมีบางอย่างพอ
ช่วงเปิดถ้าไปได้ไปได้หมดเลย
สสวนมันมันสะอาดขึ้นมันเรียบร้อยขึ้นเราก็จะนึกนั่นนึกนี่ออกนะคะว่าเราอยากเอานั่นเอานี่มาลงนะคะแต่ตอนนี้ก็ ทำทำเฉพาะในส่วนที่มันมีของอยู่แล้วเราก็จัดนะคะอันไหนเก่าอันไหนไม่ดีหรือออกอะไรพวกนี้ค่ะเออ ภูมิใจค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่เอกอนันต์นะคะมาช่วยวันนี้สำเร็จ ร่วงไปได้ด้วยดีส่วนของเรา คุณแหลวโอ้ย เดี๋ยววันหลังจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
มือหน้าสิภาพสอยมะม่วง
ไปซอยบกม่วงใส่
เนี่ย
<laughs> นี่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 มะม่วงเรา
ลูกใหญ่มาก
อืออยู่ใกล้ๆเนี่ยหมู่บ้านนี้นะมะม่วงเยอะมากอย่าเยอะไปไหน อันนี้อันนี้เขียวใหญ่เนาะ
ค่ะ เขียวใหญ่
เออกรอบๆอยู่หลังบ้านแล้วนี่เองนะแต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยววันหลังพาไปชมในหมู่บ้านนี้ค่ะว่ามะม่วงเยอะอย่างที่พูดไหม สวัสดีครับ รถมาส่งชิงช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องประกอบก่อนนะคะ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณนะคะฝากน้ำไปดื่มระหว่างทางคนละขวดค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ ได้แล้วนะคะ นี่เป็นมุมที่เราตั้งใจ นี่ เทสดูสิ ไม่หักใช่ไหม <laughs> โอเคเลย เป็นหวายเทียมนะคะเรา ตอนแรกว่าจะเอาชิงช้ามาผูก นะคะแต่ว่า ระยะของชิงช้ามันไม่ได้นะคะทุกคนก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้ค่ะพอดีเลย เดี๋ยวตอนเย็นๆมานั่งกันค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะไปไหนแล้ว มัน มันหลุดแล้วว่าจะโยนไปนู่น ไปไหม ไปไหม
เอา
ไม่ตรงอีกแล้ว เอาอีกค่ะ
ได้หรอ